นี่เป็นที่ที่ฉันไม่คุ้นเคยเลย โอ้ย อะไรกันเนี่ย ใครอะ สวัสดีคนคนขับ ถึงเวลาที่ติงและฉันต้องไปโรงเรียนแล้ว ติง ทักทายคนคนขับสิ ก็ได้เข้ามาสิเวนส์เดย์แต่อย่าทำให้ฉันกลัวแบบนี้อีกนะ ฉันเกือบขับชนเธอแล้ว ฉันต่างหากที่เกือบชนคุณ นั่งที่ไหนดีนะติง ฮะตลกชะมัดเลย นายทำได้แค่นี้เองเหรอ แล้วนายอยากเต้นกับตุ๊กตาวูดูของฉันไหม โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มือฉัน ช่วยด้วย ฉันควบคุมมันไม่ได้ เออ โอ้ไม่นะ คุณคนขับ ขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้ไม่นะ ปล่อยนะ ฉันขับรถอยู่ แย่ที่สุด สนุกชะมัดเลย